ทีนี้แหละนายเหาฉลามก็ไม่รู้แล้วว่าฉันไปไหน
จะไปไหนล่ะครับคุณหนู
ฉันจะไปไหนทำไมฉันต้องบอกนายด้วย นายเป็นลูกน้องไม่ใช่เจ้านายฉันสักหน่อย เข้าใจไหม
ครับผม แต่พี่สาวของคุณหนู จ้างผมมาเพื่อให้ดูแลคุณหนูนะครับ
นั่นมันก็ไม่ได้หมายความว่านายจะตามฉันไปไหนมาไหนตลอดเวลาสักหน่อย งั้นเอางี้ วันนี้ฉันใจดี ฉันจะให้ของขวัญนายหนึ่งอย่างแล้วกัน ฉันให้นายหยุดงาน ตอนบ่ายนายก็ไปพักผ่อน แล้วก็ปล่อยฉันไปเที่ยวโอเคปะ
คงไม่ได้หรอกครับ เพราะหน้าที่ของผม คือการที่ให้คุณหนูใส่ชุดนอน แล้วก็กลับไปนอนที่ห้องของตัวเองตอนกลางคืน แต่ตอนนี้คุณหนูไม่ได้ใส่ชุดนอน เพราะฉะนั้น งานผมก็ยังไม่จบ
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว นายคงอยากเห็นฉัน ใส่ชุดนอนตอนนี้ใช่ไหมล่ะ เป็นอะไรไปล่ะ ทำไมคิ้วขมวดขนาดนั้น น่ารักอ่ะ แต่ฉันว่า นายไม่ควรพลาดโอกาสที่จะได้เห็นมันนะ
ผมไม่ต้องการเห็นอะไรทั้งนั้นครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือ การให้คุณหนูกลับไปนอนที่ห้องของตัวเอง
แต่ ฉันแอบเห็นนะ ว่านายกำลังมองฉันอยู่อะ นี่ นายตั้งใจทำงานจริงปะเนี่ย หรือว่า นายหึงที่ฉันจะแอบหนีเที่ยว เพราะว่านายอะ หลงรักฉันซะยิ่งกว่าอะไร ใช่ไหม
คุณหนูครับ ผมกำลังทำหน้าที่ของผมอยู่ ผมไม่คิดเกินลูกน้องเจ้านายหรอกนะครับ
เป็นแบบนี้ไปได้ไงวะเนี่ย มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ
คุณเฟิร์นเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
มีสิ
คุณขวัญ ผมนึกว่าคุณออกไปด้านนอกแล้วซะอีก
นี่ ฉันบอกความจริงกับพี่สาวฉันไปหมดแล้วนะ
เออ <laughs> คุณเฟิร์สครับ คือ ผมไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอะครับ เรื่องที่คุณขวัญจะออกไปด้านนอก ก็เลยไม่ได้รายงาน แต่คุณเฟิร์สไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมไม่มีทางพลาดแน่นอน
นายไม่ต้องห่วงหรอก เพราะฉันได้บอกความลับกับพี่สาวฉันไปหมดละ เรื่องที่นายกำลังจะเป็นพ่อของลูกในท้องฉันนะ
อะไรนะ
ฉันยอมรับนะ ว่าตอนแรกฉันตกใจมาก แต่ถ้ามันเป็นการตัดสินใจของแกสองคนแล้วอ่ะฉันก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันหวังแค่ว่านายจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องก็พอ
ถูกต้องอยู่แล้วค่ะพี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สคะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปข้างนอกกับไตเขาแป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะที่รัก เดี๋ยวหนูมานะคะ
คุณขวัญครับ อธิบายมาเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้มันหมายความว่ายังไง
นี่คือคำสั่ง ไปกับฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ครับ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เราต้องคุยเรื่องนี้ให้รู้เรื่อง
ฉันไม่คุย ทำไมเหรอ นายจะทำอะไรฉันเหรอ นายจะทำอะไรฉันเหรอ
ถ้างั้นก็คอยดู ว่าผมจะทำอะไรกับคุณ
เฮ้ย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ปล่อยฉันนะ นี่ นาย ปล่อยฉัน นายเข้าฉันหลังปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ นาย ปล่อย นี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ย นายมีหน้าที่แค่รักษาความปลอดภัยให้กับฉัน ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในห้องฉันนะ ฉัน อธิบายเรื่องนี้ได้นะ ฉันว่า เราออกไปอธิบายข้างนอกไหม ไม่ใช่อธิบายในนี้ออกไปจากห้องฉันนะ
ไม่ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้น
นิด นายจะทำอะไรอ่ะ นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
ก็คุณบอกเองไม่ใช่เหรอ ว่าคุณท้องกับผมอะ ได้ ผมจะทำให้มันเป็นจริงไง
อย่านะ อย่าคิดที่จะแตะต้องตัวฉันเชียว นี่ นายทำบ้าอะไรอ่ะ
ก็บอกคุณไปแล้วไง ว่าจะช่วยคุณปั๊มลูกอะ
ไม่จำเป็น อย่าละ
งั้นคุณก็บอกมาดิ ว่าทำไมคุณจะบอกพี่คุณแบบนั้น คุณทำให้ผมดูไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ยังไม่พอยังทำให้ผมดูแสวงหาประโยชน์จากอาชีพของตัวเองอีก
นี่ ถ้านายไม่ยอมออกไปจากห้องฉันแล้วก็ฉันจะรอให้คนมาช่วยหนูนี้แหละ
คิดว่าผมจะกลัวเหรอ คุณทำผมขนาดนี้แล้วผมยังต้องกลัวอะไรอีก
อย่านะ ถ้านายถอดเข็มขัดแล้วก็ฉันจะกรี๊ดจริงๆด้วย
งั้นคุณก็บอกผมมาสิ ว่าคุณบอกพี่คุณทำไมว่าคุณท้องกับผมอะ เราสองคนไม่ได้สนิทสนมหรือว่าใกล้ชิดอะไรกันเลย ผมให้เกียรติคุณมาตลอด ถ้าไม่จำเป็นผมไม่แตะต้องตัวคุณเลยด้วยซ้ำ
ก็เพราะว่าฉันอยากให้นายถูกไล่ออกไง ฉันอยากให้นายออกไปพ้นๆจากที่นี่ฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีก
คุณเฟิร์ส ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้
ไม่ต้องห่วง ฉันได้ยินหมดทุกอย่างแล้ว และฉันก็คิดอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรแปลกๆ
งั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน ฉันต้องการให้นายเป็นบอดี้การ์ดน้องสาวฉันอยู่ ถ้านายยังอยากจะทำอะนะ
ขอบคุณครับ ถ้างั้นขอตัวก่อนนะครับ
เชิญ
พี่เฟิร์สทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
นี่ไงขวัญ ฉันถามจริงๆเถอะนะ แกทำแบบนี้ทำไม เกือบทำลายชีวิตคนคนหนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
แต่ว่าหนูไม่อยากได้เขาเป็นบอดี้การ์ดนี่นะ
ฉันไม่สน ว่าแกต้องการหรือไม่ต้องการ แล้วก็ช่วยจัดการอารมณ์โกรธตัวเองแล้วก็ไปขอโทษเขาซะ เพราะฉันไม่มีทางไล่เขาออก ตราบใดที่แกอยู่ในบ้านฉัน เข้าใจไหม จะทำยังไงกับน้องสาวคนนี้ดีเนี่ย
นายเหาฉลาม นายเหาฉลาม นี่นายไต
มีอะไรให้ผมรับใช้ครับคุณหนู
คือ ฉันอยากจะคุยอะไรกับนายหน่อยอะ
ผมว่าผมกับคุณหนู ไม่มีเรื่องต้องคุยกันนะครับ ผมกำลังทำหน้าที่ของผม ผมมีความเป็นมืออาชีพมากพอ
คือนายฟังฉันก่อนได้ไหมอะฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำไปมันแย่มากเลยอะ
รู้แล้วยังไงครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าคุณต้องการอะไรจากผมกันแน่คุณทำแบบนี้ทำไม
ก็นายปฏิเสธฉันอะ
นี่คุณทำทั้งหมด ก็เพราะว่าคุณโกรธผมเนี่ยนะ
ไม่ใช่ ที่ฉันทำทั้งหมดอ่ะ ก็เพราะว่าฉันชอบนายไง ชอบตั้งแต่นายมาที่นี่แล้ว ฉันพยายามเรียกร้องความสนใจจากนายตั้งหลายพันครั้งอ่ะ แต่ว่านายก็เอาแต่ปฏิเสธไม่สนใจฉันสักทีอ่ะ เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
ที่ผ่านมา ผมก็ชอบคุณเหมือนกัน ผมหักห้ามใจตัวเองไม่ให้คิดถึงคุณมาโดยตลอด ผมกลัวว่าคุณจะเกลียดผม กลัวว่าจะตกงาน แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้ดูแลคุณหนูเอาแต่ใจแบบคุณอีก
ป้า งั้นนายก็ดูแลฉันตลอดชีวิตเลยนะ นายเหาฉลาม
ได้เลยครับ คุณหนู
Stay till the sunrise when it's only us. Oh, let's be for real. Now you're scared to fall in love, but I want you still. I could put in all the work, I'll keep you from hurting. Baby, I'll always be here, even in 100 years. I want you still.